ช่วงนี้ เดินทางมาถึง ไร่สตรอเบอรี่ vip ครับ ก็เลยพากันแวะชมโอ้ตัวน้อยเห็นบ่ได้ ลงแลนอย่างเดียว เป็นไร่สตรอเบอรี่ที่ น่าฮักมากครับ ข้างทางระหว่าง เขาปัก เขาเขียวนี่แหละครับ โอ้ สุดยอดเลย ครับตัวน้อยวิ่งเล่น เป็นดอกไม้สวยงาม <laughs> โอ้ อันนี้คือความบริสุทธิ์ของ ไอ้ตัวเล็ก แล่นอย่างเดียวเห็นดอกไม้ เห็นไรสตรอเบอรี่ ครับ นี่ร้านเพิ่นอยู่ข้างทางครับ ร้าน vip ครับ โอ้จัดร้านนี่สวยงามครับ รถเขาก็มาฮอดโอ้ถ้าลืมดับรถโอ้ สักครู่ครับสักครู่ สักครู่ครับ ครับ พวกนะผมกำลังพากัน action แต่ละคน นี่ทีมงานครอบครัวเลาะกินครับ มื้อนี้เลาะทั่วทีปทั่วแดน ครับขากลับก็เลาะแวะข้างทาง กำลังเช็คอินกำลังถ่ายรูปกันอยู่ครับ พวกตากล้อง สุดยอดเลยตากล้องอ่ะ นี่สวนดอกไม้ครับสวนที่
มามาพี่เนี่ยเปียง
งาม งามงามงามพวนพวน
ย่างไก่แท้
หมาหน่อยแลนอย่างเดียว เออสนุกไหมสนุกไหม สนุกไหมโอ้คือได้คมดีแท้เพื่อนอ่ะ
คุณแล้วได้
อันไฟเลาะกินครับเนี่ยไฟเลาะกิน <laughs> เออ
กินสตรีบลอ
กำลังหาเลาะซิมสตรอเบอรี่
ย่างก่อน
ได้แล้วอ่ะ
สี่ร้อยได้แล้วนะ
ได้แล้วโอ้สุดยอดเลยสี่ร้อยบาทถูกมาก <laughs> โอเคครับ
แล้วก็ว่าเป็นเรื่องเก็บเอง
อันนี้เขาเก็บให้เรียบร้อยแล้วมั้ง
แม่
เขาไม่ได้เสียเลย อืมเป็นสตรอเบอรี่สดๆครับสดๆจากไร่ นี่ครับ
มันหน่วยหน่อยตัวละพวก
สดแต่ว่ารู้สึกว่าอยากเหี่ยวไว้ทางนี้ โหเขาเจ้าเก็บไปแล้วมันเลยเหลือแต่หน่วยเหี่ยว เออ เอาเอาเอา เอาซุ่มเพิ่นเก็บไปแล้วหมดแล้วมันสดดี เป็นไง ชมสวนสนุกไหมครับอ้าวจะวิ่งเดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้ม โอ้ยม่วนหลายเพื่อนนะเพื่อนนะ เป็นความสุขของเด็กหน่อยครับม่วนละ ผู้ใหญ่กับความม่วนนำ เพื่อนละ <laughs> อ้าวแลนลูกแลน บรรยากาศดีครับบรรยากาศดีแดดซ้ำนี่ กำลังลำไรลำไร ร้าน vip สวนสตรอเบอรี่ vip สุดยอดครับสุดยอด คักมากคักมากโอ้โกโกโก้เป็นสวนที่จัดได้งามมากครับ อยู่ติดถนนพอดีเลยครับ เนี่ยรถกำลังเข้ามาหลายคันหลายคัน นี่ลูกหลานแล่นสนุกสนานละ หลานอ่ะ มื้อนี้มากันสามคันครับคันหนึ่งจะว่าลงไปทางไหน ครับผม เดี๋ยวเขาแก้ไงเพิ่น <laughs>
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
ไปโอเคครับเอาไว้ที่หน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ
เหมือนรับ
ครับครับครับขอบคุณครับ